ผัดกะเพราจ้า ผัดกะเพรา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งกุ้ง ตักให้เบิ่งเด้อ ผัดให้แต่แล้ว กุ้งตัวใหญ่ๆ สีสันเป็นแนวใดพี่น้อง ตอนผัดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ควันกระยุงโปงเพงพี่น้องจ้า กุ้ง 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 กุ้งยักษ์ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มอง ดูนะ กุ้งยักษ์ผัดกะเพรา ตัวบักใหญ่เนาะพี่น้อง มา มาแซ่บๆ สีสันน่าทานไหมคะ ทำเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ สไตล์เกียงนี่แหละ เบิ่ง ก็ซื้อกะเพรามา 5 บาท ใส่ไปเบิดเลยพี่น้อง สีสันน่ากินไหมคะ มาพี่น้อง แซ่บขนาดเด้อ ข้าวสวยฮ้อนๆ โอ้ย ข้าวก็อยู่ในหม้อพี่น้อง โซ่แต่ผัดกะเพราซื่อๆดอกว่า ไปแล้วพี่น้องจ๋า มือก็สั่นๆ พี่น้องเอ้ย บายบาย